ฮัลโหล
ตั้งแต่
แล้วทำไมไม่มึงไม่ใส่อันอื่นไหนทศ
ฮัลโหลฮัลโหล ทศจะโดดไอ้เนี่ย
เฮ้ยอยู่กับกู รูนอยู่ซ้ายละเออรูนอยู่ซ้ายล่างนะตรงบ้านฟ้าเลย
ตรงบ้านฟ้าตรงไหน
ก็บ้านฟ้ามันมีอยู่ตรงเดียวบ้านมันเนี่ย
ไม่ใช่ อ๋อเห็นไรเห็นไรตรงตรงหิน
ถอนดิทศ
มันกลับมานะทศ
เอ้ย
เฮ้ย
ฉีกไปฉีกไปกูจะแกะให้ฉีกไปฉีกไปฉีกไปเลยฉีกไปยาวๆฉีกไปยาวๆน่าจะมีรูนกับย้ายรูนนะ
เฮ้ย
อืมทดฉีกให้ยาวๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยมันเฟดมาแล้วมันเฟดมาแล้วมันเฟดมาแล้ว
ทุกคนดูดิรูนกับย้ายรูน กลับมานี่
กลับมากลับมา เดี๋ยว
กลับมากันกลับมานี่ปั่นเลยนะรูนอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเล่นให้
อืม แต่ทดหิวก่อน สวย
โอ้ยเฮ็ดเค ฉีกมาให้ยาวๆเลยมาบ้านใหญ่ละ
โอเคโอเค เอาจะวิ่งไปไหนอะมาปั่นให้เสร็จก่อนดี
ถอนโทเทมไง
เอาเอ้ยมันมีไอ้นี่นะล็อกเอ่อเครื่องเครื่องติดแล้วล็อกเออเครื่องล็อก
เอา อะไร อะไร ปั่นเสร็จแล้วเครื่องล็อก มันมีรูนไงเห็นปะบอกแล้ว
โอ้โห เราต้องเออด่านนี้เล่นได้แล้วด่านนี้เล่นได้แล้วเดี๋ยวต้องให้
อยากได้ด่านนี้ไม่ใช่หรออยากได้ลงเหล็กไม่ใช่หรอ
ใช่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 แป๊บนึงแป๊บนึงปั่นไฟก่อน
จริงๆด่านอื่นก็มีไม่ใช่หรอเนินอะ
ด่านไหนฮะด่านนี้มันเล่นง่ายฮะ
โอ้ถึงหลังเลย สัตว์เอ้ย
เกม เกมนี้เดี๋ยวทดไอ้นี่นะ แต่เราต้องทำ quest แล้ว
อะไร
อ๋อมีเนินตรงนี้
เกมเหมือนว่าทำได้ไม่ไม่ทำอ่ะเมื่อกี้เห็นเอา balance landing มาตลอดไม่ใช่หรอ
ไป
ใช่มันไม่มีอะไร
น่าจะไปเครื่องคนหนึ่งนะ
ก็มันเนินไงเนินน่ะ
ไปน่าเหมือนจะไปเครื่องคนเดียวอ่ะ ใช่วะ
ใช่ใช่ เราต้องเล่นละ
ต้องเล่นแล้วอะไรคือพับไม้เหรอพับไปแล้วเหรอ
เอา balance แรงอ๋อไม่ติดไม่ได้เอา
เอ้า
balance landing มา
<laughs> บาลาอู้บาลาเอาไม่ติดไม่ได้เอาบาลา landing มา <laughs> ยังไม่โคตรโง่เลยสัตว์ เบื่อมึงว่ะไอ้ทศจริง
อ่ะไม่โดนไม่โดน ตรงนี้มีไม้ไหม โอ้โหไม้ไม่มีแล้ว ไม้โดนหลอก จะลากมานะหลบหน่อยดิไก่จะจุก หลบหน่อยไก่จะจุก
โหยังล็อกล็อกอีกแล้วเพิ่งเสร็จเมื่อกี้
ไอ้นี่ปะไอ้
ไอ้ perk ใหม่มัน
ไอ้ perk ตัวใหม่อ่ะ
หลบหน่อยไก่จะจุกนะอืม ไม่โดนหรอกอยากโกง จะโดนได้ไงอะ ตรงนี้มีไม้ครับ เดี๋ยวเราไปเล่นรอบบนตรงนี้นะ ว้ายโดนหลอก
ถ้าลมไม่ช่วยนะ
เฮ้ย
<laughs>
ว้ายโดนหลอก โอ้ไม่โดน
ไม่โดนอะไรวะ สรุปทศไปไหนมาพรุ่งนี้แฟนคลับเขาถามเขาเห็นนะพรุ่งนี้
เอาทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
ไม่ตอบว่าหยิ่งเกิน
ไปไหนทศไม่ได้ไปไหนเลยพรุ่งนี้จะไปไหนแล้วหิวก้นหิวก้น
เอ้ยลินเหรอ
หิวดี
ไม่ใช่เล่นตั้งนานเพิ่งรู้ว่าลิน
เรียบร้อยทศแตก เฮ้ยบังให้ทศหน่อย
เล่นได้ไหมให้หรอ
โหสบายอะทั้งวันนะบอกเลย
เฮ้ย เดี๋ยวนะไอ้สัตว์มึงยัง
ข้ามหน้าต่างตามทำไมวะ
<laughs> มันล็อกกี่นาทีเนี่ย perk เฮียเนี่ย
ไม่พอเราปั่นเสร็จไงปั่นเสร็จมันจะว่าเครื่องไหนที่มีความคืบหน้าเยอะสุดจะล็อก
โอ
ก็คือเรื่อยๆเลยเหรอรัวๆ
้
ใช่เรื่อยๆใช่รัวๆเลย
เลยเหรอถ้างั้นอะ ไม่มี cooldown เหรอ
เอ่อ
เชี่ย
ใช่
เครื่องนั้นไปล็อกอีกแล้วไอ้สัตว์
ถ้าเครื่องล็อกก็สามสิบวิ โดดล็อกสามสิบวิ
เฮ้ยมันมีคนจะฆ่าทศนะ เอามันเห็นนะนะ
ไม่เห็นเนี่ยเลอะเทอะ
<laughs> หิวก่อนหิวก่อนเอ้ยมันมา เอ้ยอย่าบังดิ ตอนนี้มีไม้เปล่ามีโถ
อ่าเรียบร้อย
สวย <laughs> ไปตามไอ้คนนู้นเลย เอาหิวก่อน
ล็อกอีกแล้วนะเครื่องนี้ไม่ต้องมานะ
ล็อกอะขอกุญแจหน่อยตอนไม่มีกุญแจ เฮ้ยเดี๋ยวจะดู ข้างบนก่อน เฮ้ยปั่นไฟดีกว่า
อ้าวเหลือเครื่องไหนบ้างวะเนี่ย
ไม่รู้
แซกกลางอันหนึ่ง
สายกลางเหรอได้ได้ได้
หรือว่าจะรอเครื่องข้างบนหายล็อกก็ได้
ไม้กลางแมปยังเล่นอยู่อยู่นะบ้านฟ้าก็ยังมีนะบ้านฟ้า นี่นี่มาปั่นตรงนี้ อย่าปั่นแตกนะเดี๋ยวผีมาตรงนี้ไม่มีไม้แล้ว
หูปากหูปากหูปากมึงหูปากเงียบๆดิ
เราต้อง ไอ้นี่ ให้ติดสามร้อยอืม เดี๋ยวขอดูนะเราจะ กด skill check ให้ติดสามร้อย โอ้โหมันไม่ขึ้นเลยอะ โอ้โหไม่โดน เอา ใส่ ไอ้เข็มแดงมาเหรอ โอ้โห ขี้โกงเกินนะคนเนี้ย คุณวสันต์นะ เฮ้ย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  เดี๋ยวทดบล็อกให้ทีนึง
โนวันไปทีดิน็อกล็อกให้
ปลดล็อกให้หน่อยปลดล็อกให้หน่อยปลดล็อกให้เฮ้ย โอ้โห
อ้าว
ตีลังกา
หน้าหน้าหน้าคำมัมหน้าคำมัม
ชอบใจชอบใจ
เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อนอ๋อตรงนี้ไม่มีไม้แล้วเอ้ยโทต้องรอช่วยนี่นะ
มันไอ้มันอุ้ม
เอ้ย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  ไม่ได้นะไม่ได้นะ สวย โอ้โหสวยสวยสวยชาตินี้สวยมากเปิดประตูให้ทศหน่อย ผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้วเปิดประตูดี เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยกดไปอ่ะ
ไอ้เอ้ย
นิ้วนิ้ว
เอ้า
โอ้โหแล้วทำไมไม่ตีวะ
นิ้ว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  เฮ้ย เฮ้ยบอกบังให้ทศหน่อยบังให้ทศหน่อย สวยสวยสวยเฮ้ยอย่าดี
<laughs>
ไอ้เพื่อนมันฮิวอยู่เหรอ อ๋อเพื่อนมาด้วยกันนี่หว่า
เพื่อนมาด้วยกัน
คิดเซนไรท์ เสร็จแล้ว
กี่กี่ก่อน
เขาใส่ด่านมาเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลใช่ใช่ใช่ได้
มันโดนมือม่วงด้วยตัวอะไรไม่รู้เฮีย
ปั่นไฟดีกว่า
ทศแล้วบอกตำแหน่งยังไงทศเอาปะเนี่ยไฟฉายพันปีเนี่ย
เออ เอออยู่อยู่อยู่กับทศโอ้
อินวอล์ก
อ่ะเรียบร้อย
โหแย่ละ
พินวอล์กไหวอยู่เดี๋ยวเหมือนไอเลโอเวอะวันนั้นอะ
เอ้ยเฮียไปแล้วอุ้ยเปเฉยเลยเฮ้ยเขายังไม่ยังไม่ออกวินบอกเรียบร้อยไอ้โทษกูรู้นะว่าไม้มันเยอะแต่ว่าจริงๆเขายังไม่ต้องเปก็ได้คือแบบมึงเล่นแบบคือจริงๆมันสามารถเล่น safe play ได้นะโทษ
โหมันมันไม่มีไม้อะ เดี๋ยวผีอยู่ไหนอะหาหาหาผีไม่เจอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เดี๋ยวหาให้
เอ้ยผีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ให้ผมเจอรูนแล้ว
โทษอย่าเปโทษโทษอย่าเปนะ อย่าเปเกินไปนะ แล้วก็ห้ามล้มด้วย เข้าใจ
สวย
รูน่าจะอยู่ข้างล่างว่ะ
เจอแล้วผมเจอแล้วอะอยู่ห้องน้ำ
โอเค
โอ้มันยัดแล้วช็อตนี้
ล้มมันอ่ะ
เอาไปก้อนหนึ่งพันเดียวจะโดนนะอืมเอ้ยไฟฉายมาบังหน้าทศ
พูดอะไรอะ
กอด
หืม ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหนตามทศเปล่า อ่าเรียบร้อยมันตามทศมาแล้ว
ใช่ตามมึงอ่ะเจอกัน <laughs> มึงจะตื่นเต้นเฮียอะไรเนี่ย
ไม่โดนหรอกอืม เอาไปก้อนหนึ่งพันโอ้ยไม่มีไฟฉายนี่นะ <laughs> กดคลิกขวาเฉยเลย ทดเล่นอยู่ข้างบนนะ ข้างบนไม้จะหมดแล้วนะ ปั่นไฟด้วย ทดเล่นอยู่รถสองแถว
รถสองแถว
อืม
รถไหนวะมีรถสองแถวด้วยอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ไงตรงหน้า โอ้โห
มึงไปเล่นตรงนั้นก็โดนหลอกไฟอะดิ
เรียบร้อย
เขาไม่หลอกอ่ะเขาเดินอย่างเดียวอ่ะ
ตรงประตูใช่ไหม อ้าวแล้วเขาเดินเดี๋ยวเขาลง
เดินตามลายอ่ะ
<laughs> เอาลงได้ไงอ่ะ
อืม ไม่รู้อ่ะ ไปนะ โอ้ยเรียบ
อ่ะเรียบร้
เฮ้ย
ร้อย
อย
แอบเลยแอบก่อนเลย
เฮ้ย ไม่ใช่แล้วคือกูอยู่ใกล้
ใช่ ไปไหนไม่รู้นะทศไม่เห็นนะ
เฮ้ยเอาผม
อืมเขาโจคนนี้เขา
โอเค ช่วยให้ อยู่ข้างล่างข้างบนอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
อยู่ อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง เฮ้ยคนนี้เขา
กลับปะ
ยังยังยัง
จุกจุกได้อยู่นะ คนเนี้ย
ใครอะ
เฮ้ย
ใครอยู่ได้อยู่คนไหน
เนี่ยผี ผีตัวเนี้ย
กลับปะ
ฮด
อืม
เอาชิบหาย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไปฉายไปจีมัน
สวย
เอาไปฉายไปจีมัน
ทศจีบไม่เป็นนะ
ก็แค่
เดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกูใช้ก่อนให้กูใช้ก่อนรถ
อ่า โอเค
มึงเอาอันนี้ไป เอาอันนี้ไปก่อนกูใช้ก่อนให้กูใช้ก่อน
โอ้โห ใช้ไปหมดแล้วครึ่งทศจะใช้ยังไงอะ เดี๋ยวจะปั่นไฟดีกว่า
เอ้าก็มึงบอกมึงใช้ไม่เป็นแล้วมึงจะเอาไปทำไมเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตบปากแม่งเลยก็มึงบอกมึงใช้ไม่เป็น
ก็อยากลองใช้บ้าง ห้องน้ำนะทศปั่นอยู่ห้องน้ำ
มึงเล่นมาแปดพันชั่วโมงไม่เคยใช้ไฟฉายเหรอ
ไม่เคย
ฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยใช้ไฟฉายเลยแปดพันชั่วโมง
อืมใช่
โอ้ยยัดขี้
ก็ทศไม่ได้ใช้อะ
แล้วมึงจะเอาไฟฉายกิจกรรมมาทำไมอะ
ก็เอามาเก็บไว้ <laughs> ก็เอามาเก็บไว้ก่อน
อะไรนะ
เผื่อได้ใช้ไง อืม
โลภมากเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี้ผีอยู่ไหนนะ
ข้างล่างปะ
เดี๋ยวนะ
เห็นไหม
มึงเป็นคนโลภมากเหรอไอ้ทศ
เนี่ยตัวเนี้ยจุกได้ต้องห้าเครื่องนะ ถ้าเบนจุกอะ มินิฮาร์ท
บอด
อ้าว
เฮ้ย <laughs>
ให้ทอดแอบก่อน แมปเนี้ยไม้อย่างเยอะ ข้างบนยังไม่หมดเลย
ตรงในนี้ปั่นได้ตรงนี้ปั่นนะอ๋อปั่นได้
ขอคนจีหนึ่งอัตราครับ
อืมทศไม่ปั่นตรงนี้หรอกเดี๋ยวจะมีคนมาบล็อกทศ
ไม่กูแค่อยากรู้เฉยๆว่าตอนนั้นปั่นได้ไหม
<laughs> จริงเหรอ <laughs> สวย อย่าล้มนะ อืม แต่เนี้ยทศอย่างชอบเลยอะ ถ้าไม่เจอหย่อยนะ อืม
คืออ๋อมึงจะบอกจูได้ทุกตัว
<laughs> เนิร์ดด้วย
แล้วทำไมเมื่อกี้มึงล้มอ่ะ
ไม่ใช่ตะกี้มันตีไกล เฮ้ยมันมาลุมันมาลุ มาปะนะ
ไหน
ไม่รู้อะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวกูจีให้
ไหนอะจีจีได้ไหม เรียบร้อย
จีจีแล้วกูจีแล้วกูจีแล้วกูจีแล้ว
เออมาแล้วมาแล้ว
มันมา
เอาโกงโกง
อ้าวแค้นกูเฉย
เอาเดี๋ยวเลย จะรอส่องนะ เอาไม่โดน ปั่นไฟดีกว่า ไฟอยู่ตรงไหนข้างล่างข้างล่างข้างล่างปั่นยัง เอาปั่นก็ไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันไม่ได้แล้ว
เออ ปั่นอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ยทศ
เออ
ไม่ทันโอ้โหมันออกวอล์กมาแล้วเพิ่งจะส่องไฟมันคงทันให้อ่ะ
โอ้โห ก็ไม่บอกทศนะ
ไม่ว่า
<laughs> ไม่เห็นเหรอ
มึงเล่นเป็นปะเนี่ยไอ้ทศ
กลิ้งกลิ้งมาสองทีแล้วเพิ่งกดส่องมันคงจะทันอ่ะ
เรียบร้อยมันดักไว้ไม่โดน ไม่โดน เอาไปก่อนหนึ่งพันเดี๋ยวจะโดน
นรกปะน่ะกูต้อง
สองมันดิ เออ
กูต้องรอส่องไฟปะ
ส่องให้โดนดิ
ไม่โดนมันจะหมดแล้ว
เอาส่องไม่โดนนะ
หมดแล้วนะไฟฉายหมดไฟฉายน่าจะหมดละ
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้ทศไหวปะเดี๋ยวกูไป
บล็อกให้อีก
เอ้ยไม้อยู่ตรงไหนอะ
รอส่องให้
มันก็อยู่ในแมปไง
ไม้หมดแล้วเนี่ย
สองมันเนี่ยสีขาวอยู่สองดิ
อ้าย
สองมัน
กระทืบไม้ไปก่อนนะเพื่อนๆ อืม เออมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
คุณทศสุดยอดเลยครับเพิ่งเคยเจอคนแบบนี้จริง ผมก็เพิ่งเคยเจอเมื่อไม่นานนี้แหละ
เฮ้ย โอ้โหตีอย่างไกลเลยอะโอ้โหไอ้ขี้โกง
เรียบร้อยแต่
โอ้ทศไปสองอันนี้
มันจะมีโนวันปะวะ
ทศว่ามี
ไม่มี พร้อมยังทศ
ไม่มีไม่มีจริงด้วย อืม
มึงรู้ได้ไง
ดูดูเขาเดินอะ
มันทิ้งมันทิ้ง
เปิดประตูก่อนก็ได้ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมา พี่ทศแตก
ไม่แตกหรอก ไม่โดน
ประตูรถรถแวนขาวเปิดแล้วนะ
เอาไอ้เหี้ยเปลี่ยนเป้าหมายเฉย
<laughs> ไปราชการ เฮ้ยเราไฟฉายโทษนะ เอาไฟฉายโทษก็คืนมาดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงไปประตูไปประตู
ไหนอะอยู่ไหนอะ มายุให้ทศหน่อยกลางแมป
ไปไหนอะฮัลโหล
มาให้ทศหน่อย อยู่ดีอืม เอาแล้วไฟฉายทศอะไฟฉายทศ โอ้เบนโดไฟฉายทศไปอีกอะ
บอส
ไฟฉายทศเอาไฟฉายทศขึ้นมา เอาไฟฉายทศขึ้นมาดิ
เฮ้ยสัญญาณไม่ค่อยดีเลยเน็ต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 จะบิน
เฮ้ย โอ้ทศเอา
เน็ตจะบินเน็ตจะบิน
ทศเอาของม่วง
ไอ้ทศพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลยฮัลโหลฮัลโหล
เอ้ยเอาคืนมาดิ
มึงโวยวายอะไรเนี่ย
เฮ้ยเอาไฟฉายทศคืนมา
Discord ไม่ได้ยินเลย
เฮ้ยโอ้ พับไม้แม่งเลย ยอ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 เฮ้ยคนหนึ่งเขาออกไม่ได้นะคุณชิสไลด์ออกไม่ได้แล้วนะ
มึงก็ไปบอกดิ
ใช่เหรอ
ไหนอยู่ไหน
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วเมื่อกี้เน็ตไม่ค่อยดี
สวย
แต่ยากยังไม่มานะทศฮัลโหลรู้ปะเนี่ย
เอา
เอาแต่ยากยังไม่มานะเอาไอ้ทันทัน
ว่าเขาไม่มีเขาไม่มีไอ้นี่อย่าบังโทษ
<laughs>
เฮ้ย <laughs> เขาไม่มีนี่ Save the Best อะ ถ้า Save the Best ทดเรียบร้อยแล้ว
ไอ้ทศเขา stream อยู่นะทศดูดิ
จีจีก่อน
เอาเขาผู้หญิงเหรอเขาบอกจีจีค่ะ
มาแบบเอารุมเจาะ
อืม
ผู้หญิงผู้หญิงด้วยทศ
น่ารักเปล่า
อ่าเรียบร้อยเฮียโทษไปแกล้งเขา
<laughs> เขาดูดิทศ
โอ้น่ารักด้วย
เรียบร้อยเฮียโทษไปแกล้งเขาผู้หญิงด้วยเอาน่ารักด้วยมึงรู้ได้ไงน่ารักมึงส่องแล้วเหรอ
<laughs>
ไอ้เฮียบ้ากามเกินเฮียโทษ
ไหนอะ
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหลบหน่อยไก่จะจู อีพีที่สามสิบสาม
โทษต้องต้องสอนว่ะต้องสอนตูด
นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ทศก็ฝากกดไลค์กด
บล็อกอะไรกูแกะโทเทมอยู่
ดึงดิโลโล่อะ
ติดตามให้ทศหน่อยเนอะ สำหรับคลิปวิดีโอน่าจะเป็นยังไงก็ขอให้เพื่อนๆรอติดตามรับชมรับฟังได้นะครับ
อ่ะเรียบร้อย เอ้ยโทษจริงๆแล้วอ่ะคือมัน
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทศขอตัวลาไปก่อนครับ
ไม่โทษคือ โทษคือมันเป็นมันเป็นหย่อยๆไงคือจริงๆแล้วก็ต้องมีคนตายคนหนึ่งแหละ
สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
เลือกที่จะไอ้นี่
คันขวางยังไงทศ
จะเรียบร้อยกูแตก
ไอ้โทษโล่งๆมึงเชื่อมึงเชื่อมั่นในไฟฉายกูว่ามึงโล่ง
ทศ อ่ะเรียบร้อย
อ้าวรอด คานขวางให้มันอย่ามาลงข้างล่างดิเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่หรอก
ไม่รู้เอ้าคานยังไงคานขวางยังไงอะ
แบบว่าให้มันแบบให้มันอุ้มแล้วมันตัวมันจะอยู่ตรงกลางอ่ะ
เอ้ยทศมีลูกนะ
ลุกแล้วก็พับแผ่นไม้ใส่มันเลย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวรอบนี้มันไปก็เอาเลยเนี่ย
อืม
ๆสวย
เซียน
วิ่งดีวิ่งดีเฮียวิ่งดีวิ่งดีวิ่งดี
เออมันดัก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  ไปหาไปหาคุณวสันต์นะไปหาคุณวสันต์
อะไรออกประตูแล้ว
เอา
โอเคโทษเจอกันประตู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนประตูอยู่ไหนฮะ
ขวาบน <laughs> พยักหน้าให้ด้วยวะ
เออซ้าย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 
ขวาบนกับขวาบนกับซ้ายบนนะ
ย่อก่อนเนี่ยต้องรอย่อ ไม่รอเด็กอะ เขาไม่มาแล้ว
ย่อด้วยเหรอ
เขาไม่มาเขาไม่มาย่อไม่ได้
จะมาห้าฮอนด้าวะ
งั้นฮิวก่อนเอาแต้ม เอาแต้มมาตอน
มาแล้วทศ
ย่อย่อก่อนย่อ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 เฮ้ย ไม่โดนหรอก